โอ้โหเลียมือ โอ้โห เฮ้ยทำไมต้องเลียมือ แมวเลียมือคืออะไรอ่ะ ใครบอกได้บ้างอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> คืออะไรอ่ะ คันหัว เป็นเหา หรือมีเห็บมีหมัด เป็นภูมิแพ้เหรอ ช่วยเกาช่วยเกาดีไหมดีไหม <laughs> ตลกว่ะ ดีไหม อ่ะนวดให้ตุ้ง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 ดีไหมแรงไปไหม โหฟินมาก ฟินมาก ฟินไหมอ่ะมามามา มีแห้งบ่มีแห้งบ่ทองคำ ทองคำ โอ้โหนวดนวดให้นวดให้ไหนหันหน้ามาสู้กล้องหน่อย โอเคเปล่าโอ้โห ไหนดูนวดหน้าให้ โอ้โหฟิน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 าเล่ ไหว ทำอะไรต่อ โอเค โอ้มันคันขนาดไหน